นี่ก็จะเป็น มหกรรมพื้นบ้านนะครับ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ช่วง ปลายเดือน เอ้ยปลายปีนะครับ ตากข้าวกันนะครับ ขับรถขับราก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้ ตากข้าวทุกพื้นที่เลยนะครับ ยาวประมาณ5 กิโลนะครับ ยาวตลอดทางเลยนะครับ สนุกครับผมได้รวมตัวกัน เกี่ยวแล้วที่ไหนยังไม่เกี่ยวบ้างครับ ใครไม่รู้มีหลานก็เรียกกลับมาช่วยขายข้าวนะโอ้ยช่วยตากข้าวนะครับ เหมือนวันรวมญาติแหละครับ เกี่ยวข้าวทีหนึ่ง เรายาปลาปิ้ง หลัง ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยครับ ตากข้าว2-3 วันติด ไม่แห้ง ยาวยาวยาว บ้านๆครับ ทำกันแบบบ้านๆ